สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังชมกับพีท Channel นะครับ วันนี้ผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวนะฮะ ก็ชื่อพีทอายุ สิบสาม นะฮะ เปิดตัวไป สาม คลิปแล้วนะฮะ ก็
ฝากผลงานฝากติดตาม
ก็ฝากกดตามด้วยนะครับ กดติดตามนะฮะ เออโห ลิ้นพัน ก็ไปดูคนต่อไปครับ ก็
คนต่อมาก็คือ
สวัสดีครับ ผมไลไลโพนฮะ จากรายการ
จากรายการ
รายการ โพแดงทีวีนะฮะ ก็ไปกดติดตามฮะผมก็เปิดตัวมาเลยฮะสามคลิปก็คือคลิปเว้นการแล้วก็คลิปไอสองอันนั้นนะฮะ แล้วก็อายุ สิบสาม ปีแล้วฮะ เป็นเพื่อนกับคุณพีนะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ ถ้ามันก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับก็ คนต่อมานะครับ
Hello สวัสดีครับพบกับผมมานะคะ
<laughs> คุณพีท
กับรายการที่มีชื่อว่าทุลานะครับ อืมทำคลิปมาสองคลิปครับ อายุสิบสามปีครับสำหรับนี้ ก็ไม่รู้จะฟังผลงานอะไรก็บ๊ายบายแล้วกันแค่นี้นะ
ทำไมวันนี้
ก็
อย่าลืมกดติดตามคุณพีทด้วย
นะฮะ
เป็นเพื่อนของคุณพีท
ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย